สวัสดีค่ะนะคะวันนี้นะคะเรามาที่ แก่งกระเบานะคะวันนี้เรามาดูสิ ว่าร้านอาหารนะคะพี่น้องที่หมูหัน นะคะที่ สวยนะคะพี่น้องนะคะเราไป ดูกันที่ หมูหันค่ะ หมูหันชื่อดังนะคะดูสิ อ่าหมูหันชื่อดังค่ะดูนะ นี่มาถึงอะไรคะสิริชัยไก่หมุนนะคะ มีไก่ด้วยนะคะพี่น้องแล้วก็มีหมูหันด้วยโอ้โห สุดยอดกับพี่น้องมากินหมูหัน โอ้โหดูสิ
หมูหันครับหมูหัน
โอ้ตัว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  อันนี้ราคาตัวเท่าไหร่นี่
หมูหัน ควัน พันห้าครับ
พันห้าบ่
ครับพันสามพันห้าครับ
พันสามพันห้าป้าดคนหมุนนะพี่น้องเอ้ย
หมูหันลมควันบนก็ลมควันด้วย
ป้าดตัว อลังการงานสร้างพี่น้องผู้ใดมาบ่ถึงมุกดาหารบ่ได้กินหมูหันบ่ได้มาถึงมุกดาหารเด้อ นะคะ คือเป็นร้านหมูหันชื่อดังนะคะพี่น้อง ป้าสั่งราคาพันห้านะคะเพราะว่าเคยกินพันสามหนังไม่กรอบ นะคะวันนี้ก็มาลองชิมดูอีกร้านหนึ่งนะคะของมุกดาหาร โอ้ยขอโทษทีค่ะ นะคะอุ๊บ โอ้โห สุดยอดพี่น้องค่ะ
ครับ
ร้านที่เปิดมาโดนไปค่ะพี่เนี่ยพี่
ร้านนี้เปิดมา ยี่สิบแปดปีแล้วครับ
ป้าดที่ตัวจะร่ำจะรวยเนาะค่ะ
ครับสมัยเงินบาทสมัยเงินบาทลอยฟ้าแหละครับ
โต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  อืม
สมัยเป็นฟองสบู่ครับ
ทำไมต้องสบู่ <laughs> ป้าดตัว
ครับ
คือคือยังบ่ใส่แบบเครื่องอ่าแบบเครื่องแบบหมุนอัตโนมัติอะค่ะ
มัน ไม่ถนัดครับมันไม่ก็ทำแต่ไม่มาอาหารไก่
อ๋อ อ๋อเฉพาะไก่ใช่ว่าอันนี้เราจะได้ทำมือเอง
อ่าไก่ แล้วก็มันจะมีรสชาติ
โอ้ค่ะแมนอยู่
เหมือนกับผัดกะเพราแหละครับ ผัดกะเพราลอยฟ้านี่หมูลมควัน
ป้าไป ไปกินอยู่อันน่ะพวกลุงลงกับบ่ได้เบิงบ่ได้เห็นกันที่
ตัวลงๆ
อ่าเรียกว่าได้ค่ะอันนี้คือเขาเปิดให้ดูเลยนะคะเปิดให้ดูเลยนะคะเพราะว่าการทำการหมุนนะคะอันนี้คือสุดยอดเลยนะคะแบบว่า
ครับ ครับอันนี้อาหารสดๆอาหารสดๆเลย
ไฟร้อนๆเขาจะหมุนได้ได้ระดับนะได้ได้ได้ระดับเลยนะคะเห็นไหม
ในบรรยากาศสดๆครับ
โอ้โหหนังกรอบ โอ้โหสุดยอดค่ะพี่น้องนะคะ
อ่ามี
ป้าจะคนนั่นนี่สามสี่เหา
แล้ว
พร้อมกันเลยสิบตัว
สิบจับสิบเอ็ดตัวครับ
สิบเอ็ดตัวครั้งเดียว
ครับ
โอ้โหพี่น้องอันนี้เป็นบุญตาได้ครับพี่น้องนะคะ
ครับ
ที่เราได้ไม่เห็นกันหมูหันสดๆนะคะพี่น้องนะคะ
ครับครับ
ฮ้อนฮ้อนยังว่าอยู่
นายคนหันน้ำก็ได้ครับ
เอาอยากได้หันนะที
อ่าอยากออกอยากออกทีวี
อยากได้คนหัน โอ้ยพ่นกระขี่เลนเนาะค่ะเนาะ
เป็นเด็ก ผมเป็นเด็กบ้านนอกคอกนา
เนยสุดยอดเลยรับพนักงานบ่ค่ะนี่รับบ่
เอ่อผมถามกับแกครับผมเป็นลูกน้อง
เออ เว้ยทอมตัวเถอะเนาะผู้ขาสิมานั่งหันหมู
น้องกับแกมันนับเงินอยู่คนละครับ
อ่าป้าที่ตัวพี่น้องนะคะ ดูสิว่ารสชาตินะคะเขาบอกว่าอร่อยเราก็มาลองชิมดูนะคะ
ครับรับประกันคุณภาพ
มาถึงมุกดาหารแล้วต้องมา ค่ะคุณภาพ
รับประกันคุณภาพ
อืมเปิดมาตั้งเกือบสามสิบปีแล้วค่ะพี่น้องนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ นี่เราก็ไปต่อค่ะพี่น้องมันจะเป็นซุ้มนะคะ อันนี้ป้าก็จะพาไปดูนะคะ ไอ้ทั่ว เอ่อจะมีมุมเป็นซุ้มๆนะคะ พอดีคนเยอะมากค่ะร้านเขาเต็มบางคนก็ต้องโทรมาจองนะคะ อันนี้ก็ป้าได้ไปนั่งซุ้มอยู่ตรงกลางๆนะคะ วันนี้ก็ พาญาติๆมากินข้าวกับพี่น้องดูสิ วิวนะคะ โอ้ยสุดยอดนะคะ พี่น้องนี่ได้ดูแม่น้ำโขง โอ้ยแก่งแก่งกระเบาใช่ไหมคะ ครั้งแรกที่ป้าได้ดูแบบนี้นะพี่น้องคือแบบ มันคือขนลุกเลยอะนะคะ อันนี้คือเป็นริมแม่น้ำโขงนะคะ ดูสิ ฝั่งทางนู้นก็เป็นริมแม่น้ำ อ่าเป็นฝั่งลาวนะคะ พี่น้อง โอ้แบบขนลุกเลยพี่น้องเพราะว่า ไม่เคยได้ดูแบบนี้มาก่อนนะคะ ดูสิ ป้าจะซุ่มเบิ่งใกล้ๆได้ค่ะพี่น้องเด้อ ก็มีคนเขาลงไปเดินดูนะคะ พี่น้องนะเดินดูนะคะ โอ้สุดยอดก็จะมี นะคะ องค์พญานาคอยู่ตรงนู้นด้วยนะคะ เดี๋ยวป้าจะพาเดินไปดูนะคะ โอ้สุดยอดพี่น้อง สุดยอดสุดยอดนะคะ พอดีสั่งอาหารอยู่ป้าก็เลยสั่งหมูหันนะคะ ราคาพันห้าสั่งพวกต้มยำพวกอะไรหลายๆอย่างนะคะ ของอาหารพิเศษที่นี่ป้าก็เลยจะลองชิมดูนะคะ สุดยอดเลยนะคะอ่ะ นี่คือบริเวณนะคะ ที่เข้ามาในร้านอาหารนะคะ ก็จะมีร้านปู่ย่านะคะ ร้านปู่ย่านะคะ เป็นชุดๆเป็นการที่อ่าทำเป็นเสาเป็นอนุรักษ์นะคะ พี่น้องนะคะ แล้วก็ข้างบนนู้นก็จะเป็นที่เดินนะคะ พี่น้องขึ้นไปถ่ายรูปดูวิวนะคะ พี่น้องอ่าจากนี้ก็เข้าไปดู ช่วงที่ไป เอ่อ ดูอะไรนะคะเอ่อบูบูชาปู่พญานาคนะคะ นี่คือระเบียงบุญแก่งกระเบานะคะ พี่น้องเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามมากนะคะ ทุกคนก็จะมาถ่ายรูปนะคะ นะคะ เป็นภาพที่ธรรมชาติ โอ้โหแบบสุดยอดน้ำไหล ช่วงนี้น้ำน้ำยังไม่แห้งเยอะนะคะ สุดยอดเลย นะคะ ดูสิ ฝั่งนู้นเป็นแม่น้ำโขงนะคะ เป็นแม่น้ำโขง ระเบียงบุญ นะคะ แก่งกระเบา ทางนี้เราก็จะไปดูนะคะ พี่น้องไป นะคะไหว้ปู่พญานาคนะคะ เดินค่ะพี่น้องนะคะ ทางเข้า นะนี่คือ ปู่พญานาคนะคะพี่น้อง สีขาว สาธุนะนี่ค่ะ อันนี้คือเป็นปู่พญานาคองค์สีขาวนะคะ ไม่รู้ว่าชื่ออะไรป้าไม่ได้เข้าไปอ่านนะคะ ถ่ายมุมนอกให้ดูสวยงามมากค่ะพี่น้อง สุดยอดเลยนะคะ ก็ได้มาแวะคือไปกราบไหว้ ปู่นะคะพญานาคที่อะไรชื่ออะไรนะปู่มณี นะมุดมุดมณีอะไรเนี่ยแหละค่ะป้าก็ลืมชื่อนะคะขออภัย แล้วก็แวะมาทานข้าวนะคะพี่น้องห่างประมาณก็สี่สิบห้านาทีนะคะจากมุกดาหาร นะคะ สุดยอดมากน้ำไหลเชี่ยวเลยค่ะพี่น้อง อุ้ยจะลงไปถ่ายก็ลงไปเยอะ ลงไปไกลนะคะพี่น้องนะ คือป้าไม่มีเวลา ต้องรีบกลับนะคะพี่น้องดูสิ สุดยอดโอ้นะคะ บุญบารมีวันนี้เรามาถึงมุกดาหาร นะคะจะแวะไปหานาแตไปไม่ได้แล้วค่ะพี่น้องเพราะว่า เออเรามาทำบุญทีนี้มันระยะเวลาสั้นนะคะพี่น้อง เราต้องรีบนะคะเราต้องรีบเลย นะคะอันนี้ก็ ลอตเตอรี่นะคะ นะคะอ่าโอเคเดี๋ยวเราจะไปที่ ร้านอาหารกันจ้ะ นี่ก็คือเป็นซุ้มนะคะพี่น้องซุ้มๆนะคะริม อ่าริมฝั่งโขงนะคะ แล้วมีโต๊ะยาวค่ะพี่น้องเพราะว่าเยอะมากเป็นร้านใหญ่นะคะบางคนต้องโทรมาก่อนนะคะบางเนี้ยเห็นไหมคนมากินกันเยอะแยะเลยพี่น้อง คือหมด โต๊ะใหญ่นะคะพี่น้องเพราะว่าในซุ้มรู้สึกจะมืดนิดนึง นะมึงจะมองเห็นไหม นี่ก็เราอยู่ซุ้มที่หกค่ะ นี่ซุ้มที่หก มาแล้วอาหารมาแล้วซุ้มที่หก อึ๊บ นะคะเพราะว่าอาหารมาแล้วค่ะ นะมาแล้วมาแล้วเราไปทำคลิปหมูหันอร่อยๆอันนี้ก็เป็นข้าวผัดนะคะ ข้าวผัดน่ากินมากกำลังหิวนี่ยำอะไรเอ่ย เอ่อยำยำตออีน ตออีโน <laughs> โอ้โหสุดยอดนะคะบรรยากาศในการที่มานั่งชมวิวนะคะพี่น้องป้าไปดูแล้วโอ้โหแบบบรรยากาศดีมากนะคะ ครับมุมนี้อาจจะมืดเลย นะคะเดี๋ยวยังไงแล้วก็มาลุยกันหมูหันนะคะ